ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงจะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยครับแต่วันนี้ <laughs> ไอ้ลูกชายผมครับพา FC ของรายการเราไปเที่ยวต่างประเทศครับร้านลาน่าดูเลยนะครับคุณนิกครับแหมปล่อยให้ป้าเนี่ยมาทำงานอยู่คนเดียวไม่เป็นไรวันนี้ท่านผู้ชมครับผมยังคงจะแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยและบอกเลยว่าร้านที่ผมจะแนะนำในวันนี้คอนเซปต์เขาก็คือการยกระดับสตรีทฟู้ดของไทยขึ้นมาแบบอีกหน่อยไปอินเตอร์เลยนะครับเป็นการรวมตัวกันครับระหว่างแบรนด์ของคุณหมูอาซาวะทำร่วมกับแบรนด์อาหารไทยร้านหนึ่งชื่อว่านาลาไทยครับกับร้านนี้ครับ Co-limited ครับเขามีร้านแรกอยู่ที่หลังสวนนะฮะร้านที่2วันนี้ที่เราจะมาแนะนำอยู่ที่ Siam Paragon ครับชั้น G โซนกูเม่การ์เด้นนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มตรงตามเวลาห้างเลยคอนเซปต์เขาเป็นอาหารอีสานเนื้อย่างสตรีทฟู้ดตกแต่งสไตล์เรือหางยาวครับเมื่อเดินเข้ามาในร้านครับจะเจอกับ chandelier ขนาดใหญ่นะครับมันคืออุบะดอกไม้ที่ชาวเรือเนี่ยใช้ไหว้แม่ย่านางเรือตรงหัวเรือนั่นเองครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเรามาถึงที่ร้านเขาครับบอกว่ามาจากรายการเรารับประทานอาหารอิ่มอร่อยครบ 2,000 บาทรับทันทีครับโรตีโคบอลเฉพาะที่ร้านสาขา Siam Paragon เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ครับผมทุกเมนูที่ผมจะแนะนำในวันนี้คุณดูแล้วคุณต้องตามมาชิมให้ได้เมนูแรกครับลิ้นวัวย่างไข่ดองซีอิ๊วแจ่วอีสานครับผม โอ้โหแล้วเขาบอกว่าให้จิ้มกับนี่นะครับไข่ดอง ดีว่ะ เนื้อนุ่มมากนุ่มแล้วก็หอมเขาใช้การย่างนะครับและซูวีรสชาติลิ้นก็นี่ละมุนมากเลยครับผมไปที่เมนูที่2กับเมนูต้มแซ่บลูกทุ่งรวมมิตรเนื้อนะครับผม โอ้หอมมากขอบอกเลยนะครับ โอ้โห จานนี้ถ้าผมมาคนเดียวนะกินไม่หมดผมจะห่อกลับบ้านกินอีก อร่อยมากเฮียบอกเลยนะครับว่าจานนี้เนี่ยเป็นเมนูสตรีทฟู้ดขนาดแท้เอาใจสายแซ่บตัวแม่ตัวพ่อตัวลูกเลยเมนูที่3นี่ชื่อนี่น่ากินมากครับชื่อว่าเมนูไก่สาวดาวยั่ว เป็นเมนูสุดแซ่บที่หาทานได้ที่สาขาพารากอนเท่านั้นไก่ที่ผ่านการหมักเบียร์ครับผมอบใบกัญชาสูตร Co-limited มีน้ำจิ้มมาถึง3แบบด้วยกันนะครับผม โอ้โห เนื้อนี่เด้งดึงเด้งดึงเลยนะและยังมีน้ำจิ้มใหม่3สูตรนะครับ อันนี้น่าจะเป็น แจ่วบองแน่เลย ใช่เลย เสิร์ฟมากับนี่ครับข้าวเหนียวครับ โอ้โห สามเมนูผ่านไปครับกับร้านนี้ครับ Co-limited ครับ at สยามพารากอนชั้น G นะครับสำหรับแฟนรายการของเราครับทานอาหารครบ 2,000 บาทครับ รับฟรีทันทีโรตีโคบอลนะครับ เฉพาะที่ร้านสาขาสยามพารากอนเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 นี้นะครับ ช่วงหน้ามาดูว่าเมนูอะไรที่มาร้านนี้ต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย กลับมาอร่อยกันต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับผมวันนี้ลูกชายผมพา FC ของรายการเราไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ใครที่จะร่วมทริปกับเราก็สามารถไปเที่ยวกับเราพ่อลูกเล่งหงได้เช่นเคยครับ วันนี้ เฮียซ้งจะมาแนะนำร้านนี้ครับ ชื่อว่าร้าน Co-limited ตั้งอยู่ที่สยามพารากอนชั้น G ครับโซนกูเม่การ์เด้นเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับผมเขามีถึง 2 สาขาด้วยกัน สาขาแรกอยู่ที่หลังสวนครับ สาขาที่2เนี่ยตั้งอยู่ที่สยามพารากอน และที่สำคัญวันนี้ใครชมรายการอยู่แล้วอยากจะมาอุดหนุนนี่เฮียซ้งมีโปรดีๆมาฝาก แฟนรายการเรามาอุดหนุนเขาครบ 2,000 บาทครับ รับฟรีทันทีครับโรตีโคบอนั่นเองครับ เฉพาะที่สาขาสยามพารากอนเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ครับผม มารู้จักกับเมนูที่บอกว่ามาแล้วต้องสั่ง ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายเลย นั่นก็คือเมนูส้มตำซิ่งโคคอหมูย่าง นั่นเองครับผม เขานำเอาส้มตำคอหมูย่างนะครับ มามัดรวมทั้งส้มตำปูปลาร้าที่รสชาติแซ่บเวอร์ บวกกับคอหมูย่างนุ่มๆ กับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด มันเด็ดจริงๆ คำเดียวไม่พอ หยุดไม่ได้แล้วจ้า โอ้โห รสแซ่บเบอร์ 10 วันนี้เฮียซ้งบอกเลย มาที่ร้านไหนนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายครับผม กับเมนูที่ชื่อว่าส้มตำซิ่งโคคอหมูย่างนั่นเองครับ มีเมนูอีกหลากหลายเมนูนะครับ เนื้อย่างฟิเลครับผม ข้าวผัดมันเนื้อไขกระดูกยำขนมจีน Co-limited ครับผม วันนี้แนะนำร้านนี้เลยครับ Co-limited นะครับ มาอุดหนุนกันครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเรามาที่นี่ทานอาหารครบ 2,000 รับไปเลยครับ โรตีโคบอลนะครับ เฉพาะที่สาขาสยามพารากอนเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ครับผม อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับ ขอมอบให้เลยครับ ขิงผงสำเร็จรูปตาบ้านสมุนไพรมีทั้งแบบ original และแบบขิงผงสูตร 100% ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada ครับ search ไปที่ Herbal House_official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับผม @Herbal House TikTok ก็มีนะครับ search ไปเลยครับ Herbal House และหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้ม น้ำปลาร้าอารมณ์ดีของพี่เป็ดเชิญยิ้มของผมเอง หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับผม อร่อยแซ่บขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงมอบให้เลยครับป้ายร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหามื้ออาหารสำหรับคนพิเศษ หรือครอบครัวพ่อลูกเล่งหงขอแนะนำร้านนี้เลยฮะ รับรองว่าคนพิเศษของคุณจะประทับใจอย่างแน่นอน และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ